เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 12 มกราคม วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวลือด้านตลาดนักเตะที่น่าสนใจกันก่อน เริ่มกันที่รายงานของอาโบลาสื่อดังของโปรตุเกสนะครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีร่วมกับกอนซาโล อินาซิโอโดยจากรายงานครับมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวปราการหลังวัย 23 ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้แล้วครับโดยก็ได้แนบออปชั่นซื้อขาดช่วงซัมเมอร์ด้วยวงเงินจำนวน 34 ล้านปอนด์เข้าไปในสัญญายืมตัวครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังมีการระบุเพิ่มเติมอีกว่าเอเย่นของนักเตะตอนนี้ได้เดินทางมายังอังกฤษแล้วเพื่อเข้าเจรจารายละเอียดการย้ายทีมของนักเตะกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนี้ครับกับรายงานดังกล่าวถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเพราะเมื่อเราอ้างอิงข่าวการย้ายทีมของรูเบนอาโมริมมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนั้นสื่อที่เล่นข่าวเจ้าแรกนะครับก็คืออาโบล่านี่แหละดังนั้นก็รอลุ้นกันดูครับว่าจะมีความคืบหน้าไปยังไงบ้างกับดีลนี้ซึ่งเมื่อดูจากกระแสแฟนบอลก็ดูจะเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนถึงซัมเมอร์หน้าที่ทีมจะต้องปล่อย2เซนเตอร์ออกไปได้แก่วิกตอร์ลินเดเลิฟกับจอห์นนี่เอแวนที่หมดสัญญานั่นเองครับ ไปต่อกันที่รายงานจากสื่อฝั่งนอร์เวย์กันบ้างนะครับกับความสนใจในตัวสแวนีปันกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีของสโมสรโรเซนบอร์กที่มีข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามาอย่างหนักตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนซึ่งที่ผ่านมาหลายสื่อต่างก็มีการคาดการณ์ว่าทัพปีศาจแดงน่าจะมีการยื่นข้อเสนอดึงเจ้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ทันทีอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดทางสเตียนอังเดรเดวาลนักข่าวชาวนอร์เวย์ที่ทำงานให้กับฟุตบอล .tv ก็เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนจะยังไม่สนใจที่จะคว้าตัวสแวนีปันในเดือนมกราคมนี้ครับถึงแม้ว่าโรเซนบอกจะยอมรับข้อเสนอที่ไม่แพงมากนักก็ตามโดยมีการวิเคราะห์นะครับว่าปัญหาการเงินในสโมสรอาจจะไม่แมนยูไนเต็ดต้องชะลอดีลนี้ก่อนส่วนการยืมตัวพ่วงซื้อขาดช่วงซัมเมอร์หน้ายังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่น่าจะต้องรอดูว่าทีมจะสามารถปล่อยใครออกไปได้หรือไม่ในตลาดมกราคมนี้เพราะเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยแต่ในขณะเดียวกันครับตามรายงานนั้นอาร์เซนอลกำลังเพิ่มระดับความสนใจในตัวสแวนีปันขึ้นมาเช่นกันซึ่งท้ายสุดหากว่าเราดันทำหลุดมือให้กับอาร์เซนอลไปจริงเนี่ยต้องบอกว่าน่าเสียดายเลยแหละครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของโจเซฟโยโบตำนานกองหลังทีมชาติไนจีเรียนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงข่าวลือระหว่างวิกตอร์ซิมเฮนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้โดยทางโยโบครับออกมาแนะรุ่นน้องร่วมชาติอย่างโอซิมเฮนว่าควรจะตอบรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีหากว่าได้รับข้อเสนอให้ย้ายไปเล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดตามที่เป็นข่าวเพราะเขาเชื่อเหลือเกินว่าที่ทัพปีศาจแดงนั้นเหมาะกับวิธีการเล่นของกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้เป็นอย่างมากครับแถมการที่สโมสรกำลังเร่งสร้างโปรเจกต์ใหม่ร่วมกับรูเบนอาโมริมมันก็ยิ่งน่าสนใจรวมถึงเขาก็ยังเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของโลกฟุตบอลที่สามารถดึงดูดใจให้เหล่ายอดนักเตะยอมย้ายมาร่วมทีมได้เหมือนเดิมแล้วครับโดยโจเซฟโยโบนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือระหว่างวิกตอร์ซิมเฮนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับวิกตอร์ซิมเฮนแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ลงตัวกับเขามากและไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างมากที่นั่นด้วยสำหรับผมแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นหนึ่งใน3สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งนั่นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้ด้วยหากคุณถามผมเกี่ยวกับดีลนี้หากว่ามีข้อเสนอจริงผมจะขอพูดตามตรงนะว่าวิกตอร์ซิมเฮนควรจะรับข้อเสนอนี้ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาเขาควรจะรับทันทีโปรเจกต์ของแมนยูไนเต็ดมันน่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นมากบวกด้วยกับการมีโค้ชคนใหม่อย่างรูเบนอาโมริมหากว่าอาโมริมไว้วางใจวิกตอร์ซิมเฮนเป็นหนึ่งในกองหน้าของโปรเจกต์เขานะซึ่งยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านมันจะเป็นอะไรที่ลงตัวอย่างแน่นอนและส่วนตัวผมนะคิดว่าวิกตอร์ซิมเฮนไม่ควรจะคิดหลายรอบด้วยซ้ำเขาควรจะตอบรับข้อเสนอทันทีหากว่าเป็นข้อเสนอมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเขาก้าวเข้ามาในทีมผมเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไปโดยเฉพาะวิธีการทำประตูของพวกเขาโอซิเมนมีพรสวรรค์ในการเป็นกองหน้าเขามีทั้งความเร็วและก็พลังงานแต่ก็ยังรวมถึงการจบสกอร์ที่ดีอีกด้วยเขาเป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ดีสุดของยุโรปและก็ได้พิสูจน์เห็นมาแล้วในช่วงตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมา เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมนะครับกับการพูดถึงมานูเอล อูการ์เต้แดนกลางชาวอุรุกวัยที่กำลังกลายมาเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของทีมอยู่ในตอนนี้โดยที่อาโมริมครับก็ยอมรับว่าอูการ์เต้ดูเก่งมากกว่าตอนที่เคยร่วมงานด้วยกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนและก็ยอมรับว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนักเตะทุกคนภายในทีมด้วยด้วยรูเบนอาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากตอนที่มีบอลเล่นระหว่างช่องว่างก็ทำได้ดีเขายังคงเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นมากด้วยแต่ผมก็คิดว่าเขาได้พัฒนาในหลายด้านจากที่เคยอยู่กับผมมาก่อนที่ Sporting Lisbon เพราะว่าได้ฝึกซ้อมกับนักเตะบางคนที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะเมื่อคุณฝึกซ้อมกับนักเตะที่แตกต่างออกไปความมั่นใจของคุณก็จะแตกต่างออกไปด้วยคุณต้องเผชิญกับปัญหาที่ต่างกันไปในการฝึกซ้อมและคุณก็จะพัฒนาขึ้นมาจากจุดนี้นี่แหละ มานูเอล อูการ์เต้อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากในทีมและมันก็ทำให้การถ่ายทอดข้อความของผมไปยังเขาทำได้ง่ายมากขึ้นแต่ผมคิดว่านักเตะคนอื่นก็พัฒนาขึ้นมาเช่นกันนะผมคิดว่าคอบบี้เมนูกำลังพัฒนาขึ้นมากในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาสำหรับอูการ์เต้แล้วนี่คือสไตล์ของเขาล่ะเขามาจากอุรุกวัยซึ่งสามารถช่วยได้แต่แน่นอนว่าเขาคือแบบอย่างที่ดีและนักเตะหลายคนก็กำลังพยายามทำให้ดีที่สุดเช่นกัน จากนั้นครับรูเบนอาโมริมก็พูดต่อถึงอีกหนึ่งแดนกลางของทีมอย่างคอบบี้เมนูที่ช่วงหลังมักจะถูกจับส่งลงสนามเล่นคู่กับมาเนลกาเต้โดยทางอาโมริมครับก็ได้เตือนเจ้าหนูเมนูว่าอย่าไปฟังเสียงอวยจากสื่อมากนักแต่อยากให้ซ้อมอย่างหนักมากกว่าตั้งใจเล่นดีกว่าไปหลงระเริงจากคำเยินยอเกินเลยของสื่อครับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าหากคอบบี้เมนูยังพัฒนาต่อไปแบบนี้เขาจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรได้อย่างแน่นอนโดยรูเบนอาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงคอบบี้เมนูว่า ผมคิดว่าคอบบี้เมนูกำลังพัฒนาไปมากในนัดล่าสุด ผมคิดว่าพวกคุณบรรดาสื่อนะมักจะบอกว่าคอบบี้เมนูคือแข้งที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่มันไม่ใช่เลยนะ ในตอนนี้เขาแค่มีศักยภาพมากพอที่จะเติบโตขึ้นไปได้อีก เขาเป็นเด็กที่เก่งมากจริงๆ แต่เขาสามารถดีกว่านี้ได้อีกมาก ผมคิดว่าเขากำลังพัฒนาอยู่ นักเตะทุกคนกำลังพัฒนา นักเตะทุกคนมีความสำคัญต่อผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของมัทไทส์เดลิกปราการหลังของทีมนะครับ ที่เขาได้ออกมายอมรับว่าทีมต้องทำการบ้านให้ดีขึ้นในการรับมือกับลูกตั้งเตะ ซึ่งกำลังเป็นจุดอ่อนของทีมในเวลานี้ เพราะว่าทีมเสียประตูจากจังหวะดังกล่าวบ่อยเกินไป ก่อนจะยอมรับว่าในเกมที่บุกเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ทีมมีผลงานดีขึ้นมาก แต่จากนี้ครับก็ต้องพยายามรักษาผลงานดีๆแบบนี้ และก็ต่อยอดเดินหน้าเก็บชัยชนะให้ดีบ้าง ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับทางมัทไทส์เดลิกได้ให้สัมภาษณ์กับ MUTV ว่า สำหรับผมแล้วมองว่าการเล่นงานเราด้วยจังหวะ Open Play นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะผมรู้สึกว่าเรายืนตำแหน่งกันได้ดีมาก แต่แน่นอนว่าเกมมันไม่ได้ตัดสินผลจากเพียงแค่การเล่น Open Play เท่านั้น แต่ก็ยังรวมถึงลูกตั้งเตะด้วย เราเสียประตูจากการครอสบอลมากเกินไป แต่เราก็จะพยายามปรับปรุงและก็พัฒนาเรื่องนี้อยู่ กับลูกเตะมุมบางครั้งอาจจะมาพร้อมกับความไม่แน่นอนเล็กน้อย ซึ่งคุณต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที และหากคุณตัดสินใจผิดพลาดก็มักจะจบลงด้วยการเสียประตู เราแพ้มา 4 เกมติดต่อกันแล้วก่อนจะได้ผลเสมอ และผมก็เป็นคนแรกที่บอกว่ามันไม่ดีพอ และเราก็ต้องทำให้ดีกว่านี้มาก แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องยึดมั่นกับวิธีการเล่นของเราด้วย เราต้องยึดมั่นกับความก้าวหน้าที่เรามีมาก่อน และพยายามหาทางออกที่เหมาะสมกับระบบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการต่อไป ผมคิดว่าวิธีเดียวที่เราจะผ่านไปได้ก็คือการทำงานหนัก พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น และเชื่อว่าเราสามารถทำผลงานได้ตามที่ต้องการ เราได้รับการ support อย่างล้นหลามจากบรรดาแฟนบอลแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่เลวร้าย ดังนั้นผมจึงไม่กังวลเรื่องนั้นหรอกนะ แต่ผมคิดว่าเราสามารถกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีได้ และผมบอกได้เพียงว่าเราจะทำทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้ในแต่ละสถานการณ์ และก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้ผลลัพธ์ที่เราตามหาบ้าง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ